สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆ sudsapda ทุกๆคนนะครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ
ผมไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์ครับ
ผมรู้สึกว่าใต้หล้าเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อเฉพาะตัว เชื่อในเรื่องความถูกต้อง เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆครับเอ่อใต้หล้าเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็อยากจะมีครอบครัวในแบบที่ตัวเองอยากมี
ฮิรันเป็นคนที่น่าสงสารในมุมผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสาร มันเป็นตัวละครที่โตมากับความเหงาอะตั้งแต่เด็ก ซึ่งความเหงาเนี้ยมันก็ทำให้ฮิรันเป็นคนแบบนี้ เพราะว่าฮิรันขาดความรักมากในครอบครัว ไม่มีอะไรเลย มีแค่เงินแค่นั้นเลย มันอาจจะดูเหมือนเพียบพร้อมแต่มันมีแค่นั้นจริงๆ มีแค่เงิน มันไม่ได้คนชั่วอะไรขนาดนั้นหรอก มันแค่ ไม่เคยเห็นว่าสิ่งดีๆเขาทำกันยังไง แค่นั้นเองครับ
นี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตที่ผมใช้ชีวิตตัวเองเล่น แต่ผมบอกไม่ได้ เรื่องนี้ผมพูดไม่ได้จริงๆ แต่ว่าผมบอกไม่ได้ว่ามันคือ part ไหน แต่เรื่องนี้ผมกล้าพูดว่าพี่เจี๊ยบเป็นคนเดียวที่รู้ว่า มันมีชีวิตจริงผมอยู่ในนั้น ตั้งแต่หลังฮอร์โมนไม่เคยเลย นี่เป็นอีกครั้งที่ลองเปิดใจว่าเฮ้ยเอาส่วนเล็กๆของความทรงจำมาลองดูซิ คือเรื่องนี้ผมได้ทำอะไรครั้งแรกในชีวิตเยอะนะ เช่นเรื่องนี้ผมได้ทำอาหารจริงๆครั้งแรกในชีวิต ธนภพในวัย ยี่สิบแปด ตอกไข่ไม่เป็นจนเล่นใต้หล้าถึงตอกไข่เป็น ยิ่งถ้าเป็นไข่ผมไม่กินอยู่แล้วอะพี่ ผมทอดไข่เจียวสวยมาก
<laughs>
จริงๆ ไม่รู้
มันไกลตัวผมมากในทุกๆอย่างเลยนะฮิรันนะไกลเลยอะเรื่องครอบครัวเนี่ยผมมองว่ามันตอนแรกอะผมแอบคิดว่ามันยากด้วยบ้านผมก็ปกติดีพ่ออยู่กับแม่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าฮิรันเนี่ยมันเป็นครอบครัวที่ ที่มันแคร็กอะมันมันหนักมากมันไม่ใช่แค่ว่าพ่อแม่แยกทางอะมันเลยคำนั้นไปไกลมันคือแบบฮิรันมันคิดว่าพ่อมันรักมันจริงๆเหรอวะแบบนี่นี่เขาเรียกว่าความรักใช่ไหมเนี่ยนี่คือนี่คือความรักจริงๆเหรอทั้งทั้งไม่มีเวลาให้ทั้งทุบตีนี่นี่คือความรักจริงๆเหรอทำไมต้องทำแบบนี้กับเราคนอื่นไม่เห็นโดนเลยทำไมต้องเป็นเราล่ะมันนอกจากเหงาในตอนแรกที่บอกไปแล้วมันยังแบบน่าหดหู่มากมากๆด้วยผมเลยคิดว่าผมอยากให้คนดูสัมผัสได้ถึงตรงนี้ก็เข้าใจนะว่ามันทำตัวไม่ดีแต่มันก็น่าสงสารนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเกลียดเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าตัวละครใต้หล้าก็รู้สึกอย่างนี้นะว่าฮิรันน่าสงสารนะ
ต้องรอดูตอนที่ตอนที่เห็นในนั้นมากกว่าไบร์ททำให้ผมเจออีกมิติด้วยซ้ำของใต้หล้าที่มันแบบฮึ มันมีทางแบบนี้ด้วยเหรอ มันเลยเป็นต้นเหตุของที่เราเล่นซีนสุดท้ายแบบนั้นด้วย
ทำแบบนั้นไม่ได้อะงง
นะอยากรู้อยากรู้สุดท้ายเลยหมายถึงว่า
<laughs> สุดท้ายเลยครับ
ทำไมถึงต้องขมวดแบบนี้ มันจะเป็นทั้งคำตอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นด้วยนะ
อืม
ในในโลกความเป็นจริง มันคือเรื่องคำว่าพูดง่ายแต่ทำได้หรือเปล่า แบบคือผมรู้สึกว่าอยากขอบคุณพี่ๆเขาที่เขาให้เกียรติและสละเวลามาเล่นนะเพราะว่าทุกคนเขาเก่งจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้มันออกมาดีได้อะ มันไม่ใช่ แค่เพราะใครคนหนึ่งอะผมรู้สึกว่าเพราะรอบๆตัวผมมัน มันช่วยมากๆเลยผมเคยเห็นนะตู่หงุดหงิดอะ อ่ะไม่เคยเห็นนะดิผมเห็นตู่หงุดหงิดมาแล้วคือตอนพูดพูดจีนอันนั้นอะคือซีนที่ยากสุดแหละเขาติดคำนี้มันเหมือนกับ มันไม่เข้าปากอะผมอะเคยเห็นครั้งแรกแล้วผมว้าวผมรู้สึกว่า อาเท่ว่ะอาโยนบทไป นั่งอะม้วนม้วนจนยับไปหมดละบทเนี่ยก็แบบ อืม มามามาปรากฏว่าไม่ได้ถอดแว่นแล้วก็จะเล่นไง คือในหัวมีแต่ภาษาจีนแล้วก็ไม่ได้ถอดแว่นแล้วทุกคนก็แบบ หลายๆคนจะรู้สึกว่าอาตู่มีรังสีบางอย่างคือโซ
ตอนแรกก็รู้สึกเหมือนกันนะอย่างนั้นนะแบบไม่กล้าคุยด้วยอ่ะ
เออ นะ เออ
หวัดดีต้องรีบชิ่งอ่ะ
ครั้งแรกๆที่ผมเจอเขาคือการเดินผ่านเขาเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ เพราะมันรู้สึกว่าหรือเขานั่งมุมเพราะเขาไม่ชอบให้ใครเดินผ่าน เขาคุยไหมวะ แบบมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกไปเองโดยที่จริงแล้วคือ
อืม
เขาปกติมากถ้าถามอะไรเขาก็ตอบได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็น่ารัก แล้วก็สิ่งที่ยกนิ้วให้เขาจริงๆเลยคือเล่นกับเขามาผมรู้สึกว่า เขาเป็นรุ่นใหญ่ที่ปรับตัวโคตรเก่งเลยอะรู้สึกว่าพิเศษมากๆครับแล้วก็ผมอาจจะมีปัญหาเวลาเล่นซีนที่มันระเบิดมากๆคือผมเป็นคนที่เล่นแล้วผมไม่รู้ตัวบ่อยอะเพราะเราก็จะเป็นห่วงคู่เล่นแต่อาตู่เป็นหนึ่งในคนที่เขาเอาอยู่จนแบบอยู่จริงๆอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าบางบางซีนอะผมงงมากว่าแบบพอมาดู playback แล้วแบบงงว่าเขารู้ได้ไงว่า หยุดเราเขาต้องเราควรจะจับเราตรงอวัยวะส่วนไหนแล้วมัน meaning ทุกอย่างมันดูแบบ คือเขาเทพอะพี่เผือกเนี่ยผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ แบบที่หลายคนน่าจะไม่เห็นพี่เผือกทำผมเสียน้ำตาบ่อยมากในเรื่องนี่แหละหมายถึงเขาเล่นในเรื่องแต่ผมว่านอกเรื่อง เป็นคนดูเขาเล่นใช่พี่โออย่างเงี้ยนี่คือคนเดียวที่แบบตั้งแต่ มาริลาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพลังเขาล้นอะล้นแบบเหลือจนแบบว่าหลายๆซีนที่ผมต้องขอพี่สันว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดได้ไหมขอดูเขาก่อนเป็นผู้ชายที่ขยับอะไรก็ตามผมรู้สึกว่ามีของให้ได้ตลอดเลยแบบ จริงพูดถึงเรื่องการสวิงอารมณ์ของเขาอะคือผมอะเพิ่งจะหัดสวิงได้หลังจากที่เคยเล่นพวกออทิสติกไบโพล่าใดๆ ถึงรู้จักอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่านั้นมันเร็วมากแล้วอะแต่เวลาผมเห็นพี่โอเขาเล่นอะ มันเหมือนกับ เราอยู่กันคนละลีกอะ เหมือนพี่อยู่ในอีกอีกอีกมิติหนึ่งอะแบบพี่ข้ามมิติมาหรอพลังมันแบบมันแบบมันตู้มออกมาแบบพลังเยอะมากแต่พอตัวจริงน่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วก็คุยเก่ง
น่ารักมากเลย ผมมาจำภาพพี่โอจากพวกในละครละครในหนังอะไรพวกเนี้ยเข้าใจป่ะแล้วพอมาเจอตัวจริงแล้วแบบฮะพี่โอน่ารักแบบกว่าที่คิดไปไกลมากแบบน่ารักแบบผมคาดไม่ถึงเลยแบบเขาน่ารักมาก
<laughs> เออ ใช่เออ สำหรับผมนะฮะในวัยเนี้ย ทุกครั้งที่เราเจอกันพี่จะเห็นว่าความคิดผมเปลี่ยนตลอดเวลาณวันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตเรามันกลมกว่านั้นคือถามว่า คนเราอ่ะไม่มีใครอยากจะทำอะไรที่มันยากขึ้นไปตลอด ชีวิตหรอกมันไม่ได้แปลว่า ต้องบทยากเท่านั้นเราถึงจะเล่นนะผมรู้สึกว่าผมอยากใช้ชีวิตเยอะขึ้น และอยากลองปล่อยตัวเองมากกว่านี้ เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันมาจะดึง ดึงอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วผมก็รู้สึกว่า อย่าเครียดกับงานถัดไปเลย รอให้มันมาตรงหน้าก่อนแล้วเราจะตอบตัวเองได้ณตอนนั้นมากกว่าว่า เราอยากทำหรือเปล่า
ไปไม่เคยเลือกบทอะไรเท่าไหร่เขาให้อะไรมาก็เล่นเอางี้ดีกว่าพูดตรงๆเลยก็คือเชื่อใจ พี่ๆผู้บริหารนะว่าเขาเขาเอาอะไรให้มาเราเล่นก็คงคิดมาดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นนะเราก็ทำเต็มที่ทุกอันนะอย่างความจริงเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจแบบมากอะนะไบร์ทแต่ว่าเรื่องนี้ไบร์ทไม่เคยปล่อยเลยนะเรื่องบทอะทุกคนเขาเก่งหมดอะไบร์ทไม่อยากเป็นคนที่อ่อนที่สุดในเรื่องเราเลยต้องแบบค่อนข้าง push ตัวเองเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะที่เรา push ตัวเองอะเราก็ไม่ได้ push ไปพร้อมความเครียดเรา push ไปพร้อมความสุขกลายเป็นว่ามันสนุก พอเราสนุกคนดูก็น่าจะสนุกมั้งแล้วหลังจากนี้ก็คงยึดคอนเซปต์เดิมก็คือทำไปสนุกไปมีความสุขไปด้วยในการทำงานใช่แล้วก็ งานก็น่าจะออกมาดี มุมที่ชอบแบบมีอยู่สองมุมมุมแรกคือมุมมุมครอบครัว ไม่ว่าคนสมัยเนี้ยยิ่งเป็นพ่อแม่ใหม่ๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ที่เหมือนกับคุณเปี่ยมยศก็คือพ่อของหิรัญละกันที่เลี้ยงลูกแบบเนี้ยมันเยอะครับมันเยอะมากจริงๆนะเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะที่เหมือนหิรัญที่โดนเลี้ยงมาแบบนี้โดนคาดหวังโดนกดดันอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เด็กมันออกมาเป็นยังไงอยู่บ้านเขาอาจจะครับครับครับดีครับก็ได้แต่คุณไม่รู้หรอกว่าข้างนอกเขาจะทำตัวยังไงส่วนอีกมุมนึงก็คือชอบมุมมุมมุมแรงบันดาลใจของชีวิตใต้หล้าเพราะว่าผมรู้สึกว่าชีวิตผมอะ เหมือนชีวิตใต้หล้าเหมือนกันนะไม่ไม่ได้เกิดมาแบบ กินหรูอยู่สบายอะเกือบจะจนแล้วอีกนิดนึงแต่ว่าพอมีพอกินอยู่อะไรเงี้ยชีวิตพัดพาอะไรก็ไม่รู้แล้วสุดท้ายแม้ในวันที่เขาล้มแบบเลยคำว่าศูนย์อะมันคือคำว่าติดลบไม่รู้ลบเท่าไหร่ด้วยเขาก็ยังยึดมั่นในในในเขาเรียกว่าอะไรคุณธรรมยึดมั่นในความดีในคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเราเป็นคนดีเราก็จะเจอแต่คนดีๆรอบตัวจนวันหนึ่งที่เขามีทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนได้ในการแบบทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ผมว่ามันคือคำว่า ยอมรับตัวเองคือคนเราอะเรายอมรับทุกคนไปทั่วเลย แต่บางครั้งผมเชื่อนะว่าหลายๆครั้งผมยังเป็นเลยอะคือเราลืมยอมรับตัวเอง หรือคือการให้ value ตัวเองว่าแบบจริงๆแล้วตัวเราเองก็มีค่าแต่ทำไมทุกวันนี้เราถึงให้ค่าแต่คนอื่นไปหมดเพราะผมรู้สึกว่าคนที่มันกล้ายอมรับตัวเองต่างหากคือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแบบ
อืม
เพราะถ้าขนาดตัวเองยังไม่ยอมรับเช่น ผิดก็รู้สิว่าผิด
อืม
ถ้าผิดยังไม่รู้ว่าผิดอ่ะ แล้วมันจะแก้ได้ยังไงขยายได้อีกก็คือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้กำลังจะพูดว่าเฮ้ยเอาตรง เราเป็นคนเราผิดได้ มันมันไม่มีใครถูกเสมอหรอกเราผิดได้เราพลาดได้แล้วเรื่องนี้กำลังจะพูดถึงความว่าความหวังซึ่งมันนำมาสู่ถึงคำว่าโอกาสอย่างเงี้ยเรากำลังจะบอกว่าโอกาสอ่ะมันควรมีให้กับทุกคนแต่
อืม
มันไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้โอกาส ที่ผมพยายามแบบ positive กับมันมากๆก็คือ บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ย ใต้หล้ามันยังไหวเลยอะ
อืม
พวกคุณก็ต้องไหวดิ
ใช่ใช่คืออันนี้แหละใต้ล่ามยังไหวเลยมันโดนหนักกว่าพวกคุณอีก
อะไรแบบเนี้ย
<laughs> ผมว่ามันคืนนี้แหละแกนมันอะ
นะ เออ